สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว โชคใหญ่ราหูจร ท่านที่เกิดลัคนาราศีพฤษภ ตั้งแต่ระหว่างวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยาวไปจนถึงวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำทำนายจากโหราจารย์ชื่อดังของเมืองไทย นั่นก็คือโหรฟองสนานจามอนจันทร์นะคะ ในคลิปนี้ค่ะ เราจะมาเปิดดวงอันเนื่องจากพระราหูจรย้ายจากเมษเข้าสู่มีน เป็นระยะเวลานานถึง สิบแปด เดือน เป็นคำทำนายของโหราจารย์ชื่อดังของเมืองไทยนะคะ หากท่านไหนต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถไปติดตามได้ที่เพจของโหรฟองสนานจามอนจันทร์หรือช่อง YouTube ของโหราจารย์ท่านค่ะ เอาละค่ะ ไม่รอช้าเรามาเริ่มกันเลยที่ท่านที่เกิดในลัคนาสถิตราศีพฤษภนะคะ พวกท่านเป็นกลุ่มคนที่จะได้คุณงามความดีจากพระราหูจรค่ะ ซึ่งโดยพื้นฐานเป็นตัวแทนการงานหลัก รวมถึงนาย ผู้บังคับบัญชา ชื่อเสียงเกียรติยศ พ่อหรือแม่ เข้าไปเดินในดินแดนลาภ โชคลาภ ความสำเร็จ รายได้พิเศษ รวมถึงงานพิเศษ ชนิดที่ สิบแปด ปีมีเพียงครั้งเดียว และยาวนานไปจนถึง สิบแปด เดือน บนเงื่อนไขที่ว่าจะต้องมีการเคลื่อนไหว เดินทาง โยกย้าย โดยตัวอย่างที่โหรฟองสนานพบมาก็คือ บางคนงานหลักขยับไปแนวบวก เช่น ได้งานหลักใหม่ที่เข้าท่ากว่าเดิม หรือบางคนงานที่ทำอยู่ค่อยๆดีขึ้น บางคนได้ผู้บังคับบัญชาคนใหม่ที่เข้าท่ากว่าคนเดิม บางคนสมัครงานแล้วได้แต่ต้องเดินทาง บางคนเลื่อนตำแหน่งแต่ต้องย้ายไปต่างประเทศหรือต่างจังหวัด บางคนหน่วยงานส่งไปอบรมต่างประเทศ เพื่อกลับมาคุมงานใหญ่ขึ้น หรือบางคนเคยทำงานในจังหวัดกลับได้มอบหมายให้ดูแลทางภาคเป็นต้นนะคะ ถัดมาบางคนที่มีงานพิเศษหรือรายได้พิเศษขยับออกแนวดีด้วยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น บางคนได้งานจากหลายโครงการจากที่เคยทำแบบจำกัด บางคนลงทุนหุ้นไว้ก็ค่อยๆดีขึ้น หรือบางคนได้ปันผล ได้ค่าเช่าที่เป็นรายได้พิเศษเพิ่มจากรายได้ประจำ หรือบางคนถูกลอตเตอรี่ก็มีนะคะ รวมทั้งระยะนี้จะเป็นระยะที่เพื่อนๆหรือวงสังคมจะเอื้อประโยชน์ด้านการงานให้ เช่น บางคนมีปัญหากับที่ทำงานเก่า มีเพื่อนแบบนักเลง แนะนำหน่วยงานใหม่ให้ หรือบางคนได้งานจากการไปปฏิบัติธรรม หรือว่าการแสวงบุญ บางคนเพื่อนชักนำให้เข้าวัดฟังธรรมก็มี หรือบางคนร่ำรวยจากการให้เช่าพระ เครื่องรางของขลัง วัตถุมงคลเป็นต้นค่ะ ในด้านของความปั่นป่วนผันผวนผิดฝั่งผิดฝา ว้าวุ่นทางด้านดีและร้ายเกี่ยวกับค่าใช้จ่าย หรือมีศัตรูลับ หรือเคยขยับไม่ออกเหมือนถูกกักขังหน่วงเหนี่ยว น้ำท่วมปาก หรือบางคนถูกทรยศหักหลัง โดยเฉพาะเกี่ยวกับงาน หรือเจ้านาย ที่เป็นมาตั้งแต่หลังสงกรานต์วันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานั้น คาดว่าจะโล่งแล้วก็ชัดเจนขึ้น ตั้งแต่วันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป สิ่งที่เหลือที่จะเกิดเป็นปรากฏการณ์ต่อเนื่องจากสองเทพทางโหรที่เหลือคือ พฤหัสบดีจรหัวหน้าดาวดี และพระเสาร์จรหัวหน้าดาวร้าย ที่ต่างมีผลต่อราศีเมษเต็มที่ ไปจนถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คือ การเปลี่ยนแปลงใหญ่ในเรื่องของค่าใช้จ่าย หรือเปลี่ยนแปลงใหญ่บรรดาศัตรูลับทั้งหลาย หรือเปลี่ยนแปลงใหญ่เกี่ยวกับความอึดอัดเหมือนถูกจำกัดเสรีภาพ ถูกสอบเป็นต้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ศัตรูลับที่จ้องเล่นงานย้ายออกห่างจากพวกท่าน หรือบางคนตัดสินใจแก้ปัญหาปลวกขึ้นบ้านให้เด็ดขาด บางคนมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องค่าใช้จ่ายที่ถาโถมใส่พวกท่านแบบไม่คาดฝันมาก่อนหน้านี้ เช่น มีคนมาช่วยจ่ายด้วยเป็นต้นนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงของท่านที่เกิดลัคนาราศีพฤษภในช่วงระหว่างที่ราหูจรย้ายครั้งใหม่ เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบแปด ตุลาคมเป็นต้นไป ยาวนานถึง สิบแปด เดือนกันเลยนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ